สวัสดีก่อนเกือบก่อนอื่นนะคะ <coughs> วันนี้เป็นวันที่เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ย่าเมื่อวานนี้ได้ออกอากาศไปแล้วนะคะ ได้ทักทายผู้คนถวายพระพร นะคะ เอ่อ พระแม่เจ้าของเรา แม่ของแผ่นดินไปแล้ว แล้วก็ได้พูดแถม ถึงเรื่องราวต่างๆของของเก่า ซึ่งย่าเป็นคนโบราณนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายแล้วทีเดียวทีเดียว ที่ยกตัวอย่างท่านเจ้าคุณ คนนั้นนะคะ ที่ได้ก่อร่างสร้างตัวมา ท่านเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ท่านสอนลูกหลานดีมากทีเดียว และไม่เคยลืมนะคะ ใครที่ทำความดี คนยุคก่อนน่ะ เขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เขารักใคร่กัน คนโบราณน่ะจะมีน้ำมีท่าอยู่หน้าบ้าน ใครหิวเดินมาก็ได้ตักทานนะคะ เอื้อเฟื้อกัน นะคะ อาแปะคนนั้นน่ะ ที่ ที่ เอ่อ ซื้อขวดมาขายเนี่ยค่ะ ก็ตั้งตัวได้ เพราะความรู้คุณว่า เออ คนนี้นะ เราคบเป็นเพื่อน เราได้ถ่ายทอดความคิดความรู้กัน สนิทสนมกัน เมื่อเขามีปัญหา ก็กระโดดเข้าช่วยเลย โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน คิดว่าช่วยเพื่อน เพราะความมีเมตตาของคนสมัยโบราณเนี่ยค่ะ สมัยเก่านะ เขามีเมตตากรุณานะคะ เราอยู่ในศาสนาพุทธเนี่ย แต่เราได้รับคำสอนของพุทธองค์มา ก็ทำให้คนเนี่ยค่ะ รู้จักจะช่วยเหลือกัน ยุคนั้นน่ารักมาก ย่าเสียดายค่ะว่า คนยุคใหม่ สิ่งแวดล้อมมันเป็นพิษ เลยทำให้รู้จักความเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขานะคะ ท่านเจ้าคุณนั้นได้ช่วยเหลือ เอ่อ คนคนนี้ที่ตั้งแต่ค่อยๆตั้งเนื้อตั้งตัว ซื้อขวดมาขายแท้ๆ ก็กลายเป็นเจ้าของโรงงาน ที่ท่านสั่งไว้ว่าไม่ต้องไปให้คนอื่นนะ ให้คนนี้ละทำก็จะได้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ ทำกล่องกระดาษเพื่อจะบรรจุขวด เนี่ยค่ะ ความเอื้อเฟื้อ ความระลึกถึง พระเดชพระคุณของคนที่เวลาเป็นเพื่อน คำว่าเพื่อนเนี่ยสำคัญนะ คำว่าเพื่อนคือกัลยาณมิตร ย่าอยากจะให้ทุกคน ได้รู้เลยว่าเกิดมาแล้วนี่นะคะ เราต้องมีกัลยาณมิตร คนที่เป็นกัลยาณมิตรของเราแท้ๆถูกต้องนั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ ท่านเป็นกัลยาณมิตรของลูกค่ะ ท่านสั่งสอนอะไรอย่าเบื่อ อย่าดื้อ ให้เชื่อฟังท่านบ้าง ย่ามีบุญนะคะ ย่าเป็นคนไม่ดื้อ คุณพ่อคุณแม่สอนอะไรยังจำได้แม่นทีเดียว ผู้หญิงยุคก่อน โอ้โหนักรักนวลสงวนตัวค่ะ รักนวลสงวนตัว รักษาชื่อเสียงวงตระกูล นะคะเอ่อเอ่อไม่อยากให้ใครเสียชื่อ ตั้งแต่เล็กกลัวเหลือเกินค่ะ เด็ก สาวสมัยก่อน ที่ ย่าเป็นเด็กสาวชิงช้า ทุกปีเนี่ยมันจะมีงานเขาเรียกงานภูเขาทอง คนแน่น เออเด็กเล็กแถวนั้นเพื่อนฝูงเขาไปเที่ยวกัน ย่าก็อยากไปอยากไป ขอขอแม่แม่จ๋าเออวันนี้หนูจะไปเที่ยววัดสะเกตนะก็มีงานภูเขาทอง แม่บอกโอ้ยคนมันแน่นลูกนะมันเบียดเสียดกัน เราก็กำลังจะโตเป็นสาวตอนนั้นอายุสิบสองสิบสามมั้ง นะคะก็เพิ่งจะแตกเนื้อสาวแหละหนูรู้ไหมผู้หญิงเนี่ยถ้าเดินไปแล้วถูกผู้ชาย ล่วงเกินจับหน้าอกเนี่ย หน้าอกจะโตข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งรู้ไหมเขาเรียกนางมณโฑนมโตข้างเดียว เท่านั้นละค่ะกลัวหงอเลยไม่กล้าไป หนูต้องรักษารักนวลสงวนตัวนะ อย่าอย่าได้ไปนั่นรักษาพรหมจารียิ่งกว่าชีวิต เราก็สอนมาเราก็ได้ฟังมาจำมาจนบัดนี้ นะคะก็ กัลยาณมิตรนี่จำเป็นต้องมีทุกคน ที่อยู่ใกล้จะคบเพื่อนคบฝูง ดูเขาก่อนเขามีศีลห้าไหมเขาพูดจาเหลาะแหละพูดโกหกพกลมไหมหรือชวนเราไปในทางอโคจรเราก็ไม่ไป นี่ก็คือที่อยากจะฝากไว้ ย่าเมื่อวานนี้รับปากว่า จะพูดถึงเรื่องอาหารเสริม ไม่ต้องไปซื้อแพงๆหรอกค่ะ ผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนสมัยก่อนยุคก่อนเนาะ ผู้ชายเขาไปชอบที่ไหน อชอบผู้หญิงที่ไหนเขาก็เพียรที่จะไปเกี่ยวไปพาที่อยากจะได้ นะคะแล้วก็จะแต่งงานก็ต้องบอกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวผู้ชายต้องสร้างเนื้อสร้างตัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ซะก่อน ถึงจะแต่งงานแต่เดี๋ยวนี้มันมันกลายไปอย่างอื่นไปหมดแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายุคสมัยมันเจริญลงมันไม่ได้เจริญขึ้น ค่ะย่าก็เออเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังท่านก็เผอิญเวลาเนี้ย เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเรากำลังเผชิญกับมหันตภัยเขาเรียกว่ามันยุคสงครามเย็น ยุคสงครามเชื้อโรค อย่าประมาทนะคะอย่าประมาทไม่ได้แล้วก็เริ่มหน้าฝนจะมาย่าดูแล้วพวกเราเนี่ยค่ะตกอยู่ในความประมาทแล้วก็บางคนไม่ค่อยมีสติ นะคะไม่ได้ลืมตัวไม่ได้ตั้งตัวเลยว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเหตุการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไร นะคะ ประเทศใหญ่ที่สุด เจริญที่สุดกำลังทรุด และจะต้องทรุดไปอีกตั้งสองปี อะไรจะเกิดขึ้นทำไมไม่รู้จักรัดเข็มขัด ทำไมไม่รู้จักที่จะวางแผนนะคะ ที่ย่าก็ เออจริงๆก็ภูมิใจนะบริษัทก็งานตก เขา เอ่อทำการขโมยให้กับ บ้านจัดสรร เขาก็ฝืดไปหมดขายไม่ได้ก็ชะลอแต่เขาก็ดีนะคะ เราก็ทำให้ที่เหลืออยู่ก็ยังพอมันก็รายได้ก็หด <coughs> ย่าไม่ได้ให้ลูกน้องออกนะคะ เราก็ ยอม ยอมชักเนื้อเพราะเขาอยู่กับเราเขาทำให้เรามีกำไรเราเอากำไรไปทำบุญนะคะเราก็ไม่ทำอะไร ก็ยังเงินเดือนปกติ แล้วก็ทำงานกันช่วยกันคนละไม้ละมือเขาบอกว่าไอ้ไฟที่ย่าติดไว้สามสิบกว่าปีเนี่ย ไอ้หลอดเก่าๆมันเปลืองไฟเอ้าเปลืองไฟเด้อ ยังพอมีตังอยู่เปลี่ยนหลอดเถอะ จะได้ save ไฟนะคะทุกอย่างที่ save ได้ก็เริ่ม save นะคะเริ่มที่จะดูแลตัวเองไอ้ตอนเปลี่ยนไฟเนี่ยค่ะย่าก็ประมาทไปหน่อย ไม่ไม่ไม่คิดไม่ทันคิดน่ะคือคือคนเราบางครั้งมันก็พลาดพลั้งเนาะ เมื่อวานสองวันวันสองสองวันก่อน เผอิญเขาเปลี่ยนนอนก็มีฝุ่น นี่ค่ะที่เสียงแห้งเนี่ย ก็ได้ฝุ่นได้ฝุ่นละออง ก็เริ่มไอเสียงก็ไม่มี ก็ทำไงก็มี ไออาหาร ดั้งเดิมของจีนน่ะนะคะ นึกขึ้นมาได้ก็เลยรีบตอนเช้าให้คนไปซื้อปอดหมูนะคะปอดหมูไม่แพงหรอกลูก แล้วก็ไปหานมออร์แกนิก นมออร์แกนิกก็ ประมาณร้อยกว่าบาท เอาปอดหมูมาถ่ายตอนเช้าสดหน่อยรีบล้าง เอาใส่กะละมังหนูแล้วก็เอาเออล้างสะเด็ดน้ำแล้วเอาใส่กะละมังเอานมเทให้ท่วม ใส่ตู้เย็นไว้ ตกบ่ายต้มเลย <coughs> ตกบ่ายนะคะ แช่สักสิบ สักสัก วันหนึ่งอะตอนเย็นตอนบ่ายก็เอาเอามาล้าง เอาเอาออกจากนมมาล้างไอ้นมไม่ทิ้งนะคะน้ำนมเอาไว้รดต้นไม้ผสมผสมน้ำเป็นปุ๋ย ก็มีประโยชน์ส่วนส่วนปอดนั่นก็มาล้างแล้วก็หั่น หั่นใส่หม้อตุ๋นค่ะ นะคะแต่คุณต้องเตรียม เอ่อย่าอยากจะบอกทั้งนิดนึงปลูกต้นพริกกันไว้ทุกบ้านดีไหมพริกขี้หนูปลูกง่าย หากระถางแล้วปลูกต้นพริกขี้หนูไว้ หรือจะเที่ยวหาที่ไหนไปขอเข้ามาเจ็ดยอด ยอดพริกขี้หนูยอดต้นพริกขี้หนูเนี่ยค่ะเจ็ดยอด แล้วก็เอ่อพริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะเตรียมไว้ พอล้างเสร็จก็หั่นเป็นชิ้นเป็นคำ ใส่หม้อตุ๋นนะคะ ใส่หม้อตุ๋นแล้วก็ใส่ยอดพริกยอดยอดพริกเนี่ยค่ะเจ็ดยอด พอมันเดือดปั๊บใส่ เอ่อเม็ด เม็ดเม็ดพริกไทยดำหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปแล้วปิดตุ๋นหกชั่วโมงถึงสิบชั่วโมง เอามาทานทั้งน้ำทั้งเนื้อนะคะ ทั้งบ้าน บำรุงปอดค่ะบำรุงปอดนะคะ นะคะ ปอดให้แข็งแรงปอดอักเสบไอเรื้อรังนะคะทำได้ทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเสียเงินร้อยกว่าบาทหนึ่งเดือนทานเสีย นะคะถ้าพอ เอ่อกินได้ ทานสักสองครั้งก็ได้หน้าฝนมาแล้ว กลัวจะเป็นหวัดกันค่ะนะคะ กลัวจะเป็นหวัดกันทานกันได้ทั้งบ้านนะคะเพราะฉะนั้น จะจะปวดปอดจะแข็งแรงไม่เป็นหวัดไม่ไอ สำหรับนี้ยังเพิ่มภูมิภูมิคุ้มกัน เผื่อว่าไอ้โรคโควิดมันจะกลับมาอีกหนหนึ่งยังไม่สงบนะคะในในโลกนี้ยังไม่สงบ นะคะเพราะฉะนั้น เขาให้ใช้นะคะ เรื่องของ เอ่อกระดูกค่ะกระดูกหรือว่า ขาอ่อนแรง ขาอ่อนแรงกระดูกกระดูกมัน เอ่อแข็งแรงที่ย่าล้มไปสามหนสำหรับปีนี้เนี่ย ขนาดฟาดเต็มที่ไม่หัก ไปตรวจเลือดทีไรกระดูกเต็มกระดูกแข็งแรงก็อยากจะให้ทุกคนแก่ตัวไม่ปวดเข่าไม่ปวดหลังเดินคล่องแคล่ว ก็กินนะคะก็ให้ใช้ กระดูกกระดูกหลังของหมู เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะเพราะย่าจ่ายตลาดไม่เป็นกระดูกตรงกลางหลังของหมูนะคะ เอามานะคะแล้วก็เอ่อ ทำใช้ใช้ เอ่อ เอ่ออะไร มะเขือเทศ สักสามลูกตุ๋นค่ะใส่เกากี้ สักช้อนหนึ่ง ทาน ทานได้ตุ๋นเหมือนกัน ตุ๋นแค่หกชั่วโมงถึงสิบชั่วโมงคุณทานนะคะทั้งเนื้อทั้งน้ำทานให้หมดกระดูกคุณจะแข็งแรง ย่าหวังดีนะคะอยากจะให้ลูกศิษย์แก่ตัวแล้วไม่เป็นภาระต่อใครต่อใครไม่เป็นภาระต่อผู้อื่นลูกเต้าไม่ลำบากลำบนที่จะต้องมาอุ้มเรามาดูแลเราเดี๋ยวนี้เงินมันหายากขึ้นทุกวันต้องประหยัดนะคะก็ขอสวัสดีขอแถมนิดหน่อย อาทิตย์นี้ก็อยากจะมีอะไรดีๆบอกลูกศิษย์ไว้ เพราะว่าชีวิตมันไม่แน่นอนค่ะวันไหนย่าไม่ลืมตาขึ้นมาจะเสียดายอะไรดีๆอยากจะบอกลูกศิษย์ไว้นะคะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาขณะนี้ไทยต้องช่วยไทยนะคะพวกเราต้องช่วยกันอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยอะไรที่ดีบอกกันไว้ชมเชยคนดีบ้าง อย่าเอาใจของเราให้มันดำไปทุกวัน ฟอกใจให้ขาวสะอาดคิดบวกคิดดีคิดปรารถนาดีต่อผู้อื่นความดีเหล่านั้นก็กลับมาอยู่กับตัวไม่ได้ไปไหน ขอให้ทุกคนนะคะเชื่อย่าสักนิดเถอะสวดมนต์ไหว้พระ ย่าเชื่อพุทธคุณย่าเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ของเรา หลวงปู่พาพวกเรารอดมาจากอินเดียนี่ยังระลึกถึงไม่หายที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะเพราะมันพ้นไปหกเดือนแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าอันนั้นมันโควิดหรือเปล่า แต่หมอก็เก่งนะคะเอาเขารอดมาได้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณหมอผู้มีเมตตาได้ช่วยให้เขารอดมาจริงๆแล้วนิวโมเนียหรือโรคพวกนี้ไม่ใช่รักษาง่ายๆรักษาตัวนะคะอย่าประมาท คำว่าประมาทคือผู้ที่ตายแล้วนะคะเราไม่ประมาทสวดมนต์ไหว้พระ นะคะใช้ ฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนให้ตัวเองทุกวันค่ะ คุณชาติจักระนะตั้งแต่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเท่ากับคุณให้วัคซีนกับตัวเอง ทุก ทุกทุกแห่งจักระนี่ก็คือต่อมฮอร์โมน ถ้าเราฝึกเราใช้อำนาจสมาธิของเรากำหนดทุกวันเนี่ยแข็งแรงค่ะ ย่าทานได้นอนหลับนะคะเป็นอะไรสองสามวันหายเนี่ยวันนี้เสียงดีขึ้น ก็อยากจะบอกอยากจะพูดอยากจะเล่า อะไรดีๆให้ฟังค่ะสวัสดีนะคะขอความสุขสวัสดีขอให้ลูกศิษย์ย่าทุกคนพ้นภัยนะคะพ้นภัยช่วยกันกู้ชาติ อย่าให้เขาขึ้นชื่อว่าประเทศไทยเป็นประเทศคอร์รัปชันมากที่สุด นะคะโกงมากที่สุด หลอกลวงกันมากที่สุดจนกระทั่งต่างประเทศ นะคะอย่างทางตะวันตกไม่กล้าติดต่อซื้อขายกับเราต้องผ่านประเทศเล็กๆซึ่งเล็กกว่ากรุงเทพด้วยซ้ำ เป็นมาเก็บหัวคิวต้องสั่งดังนั้น เขาเชื่อประเทศเล็กๆนิดเดียวเชื่อมากกว่าประเทศไทยซึ่งเก่าแก่เป็นพัน เป็นชาติเป็นพันปีแล้วคุณกู้ตรงนี้ดีกว่าทำยังไงให้เขาเชื่อถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศพุทธซื่อสัตย์สุจริตถือศีลห้าค่ะนะคะขอให้ทุกคนสวัสดีนะคะถ้าย่ายังไม่เป็นไรก็จะส่งเสียง บอกกล่าวเล่าสู่คุณฟังเถอะย่าอยากจะฟังให้บอกอยากบางคนเนี่ย ส่ง ส่งอะไรมาก็ไม่รู้อ่านแล้วก็ไม่เข้าใจบ้างอะไรบ้างเอาเพียงแต่ว่าผมเรียนเมื่อยี่สิบปีก่อนนี่มาแล้วลูกศิษย์เก่าๆ เรียนมายี่สิบกว่าปีมาพบอู้แข็งแรงดีใจ ส่งข่าวมาบ้าง เป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์เถอะ นะคะอย่าส่งข่าวอะไรเลอะๆเทอะๆมาเลย เสียเวลาขอบคุณนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ